ความรักของคุณสองคนต่อจากนี้เป็นอย่างไรเมื่อคุณสองคนไม่มีความ เข้าใจคุณสองคนต่างคนต่างไม่ยอมกันคุณสองคนต่างไม่พูดกันคุณสองคนต่างมีอีโก้ จากนี้ไปความรักของคุณสองคนจะลงเอยกันอย่างไรเราดูพลังงานไพ่นะเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ความรักของคุณสองคนต่อจากนี้จะลงเอยกันอย่างไรเป็นคลิปโดยรวมนะ เราดูพลังงานไพ่กันนะว่าความรักของคุณสองคน จะเป็นอย่างไรจะลงเอยอย่างไรต่อไปนี้ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ5ใบนะ ความรักของคุณสองคนต่อจากนี้ จะลงเอยกันอย่างไรเมื่อคุณสองคนต่างมีอีโก้คุณสองคนต่างไม่ยอมกัน ใต้สำรับ ชาวธาตุลมเมถุนตุล คนคนนี้ของคุณค่อนข้างที่จะใจร้อนมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุลม เวลานี้คนของคุณมีความคิดลังเลมีความคิดสองจิตสองใจคนคนนี้ของคุณชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนคนนี้มีความคิดที่ไม่จริงจังไม่มั่นคงคนคนนี้ ชาว คุณสองคนมีการทะเลาะกันคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกันที่ผ่านมามีประเด็นต่อกันจริงๆด้วยคุณมีการทะเลาะกันคุณมีความ ไม่เข้าใจกันอย่างมากมาย The Tower เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะคนคนนี้ของคุณเวลานี้ เขาคิดถึงคุณมากมายวันเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมเรื่องราวเกี่ยวกับคุณคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณก็คิดถึงเขามากคุณอ่อนไหวคุณคิดถึงเขามากมายเช่นกัน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Queen of Cup คุณคิดถึงเขาคุณอ่อนไหวมากมายคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าไม้เท้าเขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากมา พูดคุยกับคุณตกลงบางสิ่งบางอย่าง เรามาขยายไพ่กันนะคนนี้ของคุณใจร้อนมากชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีการพูดคุยกันความรักของคุณต่อจากนี้ไปจะต้องมีการพูดคุยกันเขาจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณแต่คุณต้องมีการตกลงกันทุกสิ่งทุกอย่างคุณคิดมากคุณคิดเยอะเวลานี้ชาวธาตุดินประสบกันมาก่อนคนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล คุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากันต้องมีการพูดคุยกันทุกสิ่งอย่างก็จะมีการลงตัวที่ดีความรักของคุณสองคนต่างคนต่างมีก็ต่อจากนี้ไป คุณต้องมีการพูดคุยกันคุณต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นกว่านี้มากมาย